สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ คนอีสานบ่ทน เครือข่ายคนอีสานไม่ทน แจ้งจับคนหมิ่นคนอีสาน ลั่นดำเนินคดีให้ถึงที่สุด วันที่ 7 พฤศจิกายน 64 ที่สภ.เมืองขอนแก่น นายคุ้มวง วงภูเขียว หรือทนายแดง ตัวแทนกลุ่มคนขอนแก่น อ่านแถลงการณ์คนอีสานบ่ทน หลังจากมีการโพสต์ข้อความบนโซเชียลดูหมิ่นคนอีสาน ก่อนที่จะเข้าแจ้งความเอาผิดทางกฎหมายกับผู้ที่โพสต์ข้อความดังกล่าว นายคุ้มพงษ์กล่าวว่า จากกรณีคลิปเสียงดูถูกคนอีสานปรากฏคลิปเสียงในโลกโซเชียลแพร่สะพัด มีข้อความดูถูกเหยียดหยามคนอีสานอย่างชัดเจน เป็นคลิปเสียงที่คนกลุ่มหนึ่งพูดคุยกันทางคลับเฮาส์ท็อกซิก ข้อความโดยสรุปถูกเหยียดหยามคนอีสาน เราเชื่อว่าไม่เฉพาะแต่คนอีสานเท่านั้นที่ไม่สบายใจ หากแต่คนไทยผู้รักความสงบ สามัคคี คนดีๆเขาฟังแล้วคงไม่สบายใจเช่นกัน อยากให้มีกระบวนการที่จะหยุดยั้งกลุ่มบุคคลผู้ใช้คำพูดและความคิดเหยียดเชื้อชาติคนอีสาน นายคุ้มพงษ์ยังกล่าวอีกว่า ออกแถลงการใช้ชื่อคนอีสานคงไม่ต้องถามว่ากลุ่มตั้งมาอย่างไร เมื่อไหร่ พวกเราคนอีสานมีสำนึกและความภาคภูมิใจในการที่เกิดเป็นคนอีสาน เช่นเดียวกันกับคนทุกเชื้อชาติ อีสาน ที่มาพัฒนาการอย่างยาวนาน คนอีสานเป็นคนรักความสงบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทั้งในกลุ่ม เคารพรักผู้หลักผู้ใหญ่ และบรรพบุรุษ ยึดมั่นในครองประเพณี วัฒนธรรมอย่างเหนียวแน่น แม้ในสภาพสังคมทันสมัยในปัจจุบันก็ไม่อาจจะกร่อนกลืน มูลเชื้อคนอีสานได้ หากกลุ่มบุคคลที่กระทำการดูถูกเหยียดหยามคนอีสานได้รู้ได้เข้าใจใช้สติปัญญาและสำนึกของความเป็นคนไทยผู้เจริญ เชื่อว่าพวกเขาคงอาจจะไม่กระทำการอีก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ